ความสุขที่ถูกมองข้าม คนเราในยุคปัจจุบันเนี่ย ธุรกิจการงานยุ่งกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะ เราลองนึกภาพเนี่ยไม่ต้องอื่นไกลหรอกเอาสักห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย สังคมไทยยังสบายๆในชนบทอ้าวหน้านาก็ทำนาพอไถหว่าน ดำนาเสร็จเรียบร้อย ระหว่างหน้าฝนก็ถือว่าโปร่งแล้วดิใช่ไหมเพราะจะยุ่งก็คือตอนไถตอนหว่านและตอนดำนาเสร็จแล้วก็คอยดูแลนิดๆหน่อยๆแล้วก็อีกทีก็คือตอนเกี่ยวก็มาลงแขกกันช่วยบ้านโน้นช่วยบ้านนี้ไล่ไปเรื่อยๆ ระหว่างเวลาในพรรษาเนี่ย ก็ยังมีเวลาไปวัดไปวาหนุ่มๆก็ยังสามารถไปบวชเข้าพรรษาสามเดือนได้ แต่ยุคปัจจุบันเหรอ ปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหตลอดทั้งปีเลยเนี่ยยุ่งทั้งปีแต่เช้าต้องรีบตื่น เดี๋ยวจะต้องรีบไปทำงานเดี๋ยวรถจะติด ถึงที่ทำงานงานก็ยุ่งแถมยังมีโซเชียลอีกนะนี่เรื่องส่วนตัวเดี๋ยวอีเมลอีกรู้สึกถูกตามตัวตลอดเวลา เวลาของเราเองถูกงานถูกอะไรต่างๆดึงไปหมดจนกระทั่งยุ่งทั้งวันหลายๆคนลา ถ้าเทียบจริงๆเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกเราในยุคนี้มากแต่ก่อนเยอะ สมัยก่อนไม่มีมือถือ ห้าสิบปีก่อนทีวีก็ไม่ค่อยจะมีนะบ้านไหนมีแค่ขาวดำนี้ก็หรูมากแล้วเนี่ย เครื่องเสียงสเตอริโออะไรต่างๆไม่ต้องพูดถึง เอ๊ะแต่ทำไมคนเขาสบายๆมีความสุข ถ้าเทียบคุณภาพชีวิตจริงๆ ไม่ได้วัด จี ดี พี เนี่ยวัดที่ ความสุขเนี่ย เผลอๆปัจจุบันเนี่ยจะสู้อดีตเมื่อห้าสิบปีก่อนได้หรือเปล่าก็ยังน่าคิดนะที่ยกอดีตมาเปรียบเทียบเพื่อให้เราเองหยุดคิด ว่าตกลงที่เราทำงานยุ่งๆอยู่เนี่ย เราหวังอะไร เราหาอะไร เราต้องการเงินเยอะๆอย่างนั้นหรือต้องการตำแหน่งสูงๆเพื่อการยอมรับจากสังคม อย่างนั้นหรือ หรือว่าจริงๆเราต้องการความสุขในชีวิตกันแน่ ถ้าหาเงินเยอะๆโถมเข้าไปจนกระทั่งป่วย ต้องการตำแหน่งสูงก็โถมเข้าใส่งานไปมากๆจนกระทั่ง สุขภาพแย่ครอบครัวแย่ไม่มีเวลาดูแลครอบครัวลูกเต้าเนี่ยลูกติดยาอะไรเงี้ยเรามีความสุขไหมหรือถ้าเราป่วยมีโรคเรื้อรังขึ้นมาเนี่ย เรามีความสุขไหม จนมีบางคนพูด ล้อเลียนแต่มันก็เป็นความจริงว่าคนยุคปัจจุบันทุ่มเทเวลา สุขภาพทำงานเพื่อหาเงิน แล้วก็เอาเงินมารักษาสุขภาพที่ป่วยไข้ไม่สบายอีกทีนึง ตกลงเรารู้จักการใช้ชีวิตจริงหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องหยุดคิดนะ เราไต่ตรองให้ดีจะพบว่าเป้าชีวิตจริงๆเนี่ยไม่ใช่การหาเงิน ไม่ใช่ตำแหน่งสูงๆและการยอมรับจากสังคมแต่จริงๆเราต้องการความสุขในชีวิต เงินและตำแหน่งเป็นเพียงแค่ องค์ประกอบหนึ่งทำให้เรามีความสุขแต่ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย พอเข้าใจภาพที่มันบางมุมกันนิดเดียวตรงนี้กระจ่างขึ้นมาเราจะบริหารจัดการชีวิตของเราเองได้อย่างถูกต้อง ตรงเป้าหมายมากขึ้น แล้วถ้าดูว่าความสุขในชีวิตเรามาจากไหน หนึ่ง สุขภาพ สอง ครอบครัว สัมพันธภาพเนี่ย บริษัทบริษัทจะเปลี่ยนไปถึงเวลาเราก็เกษียณแล้วไม่ได้ทำตลอดชีวิตหรอก แต่ครอบครัวนะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะ ปุบปับเรามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น ถามว่าใครอยู่เคียงข้างเรา เพื่อนๆที่บริษัท เจ้านายที่บริษัทจะดูแลเราตลอดชีวิตไหม อย่างมากเขาก็มีสวัสดิการก้อนหนึ่งดูแลเราได้หน่อยนึงเนี่ย แสดงน้ำใจแล้วเขาก็ไปของเขาแล้ว ต้องทำงานต่อ แต่ครอบครัวต้องอยู่กับเราตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยไตร่ตรองตรงนี้ให้ดี แล้วให้น้ำหนักกับครอบครัว ทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่ห่วงใยเราแม้เราจะโตแล้วก็ตามเนี่ย ทั้งครอบครัวสามีภรรยาลูกเต้าญาติพี่น้องเนี่ย แม้กระทั่งถึงเพื่อนฝูงด้วย ให้ความสำคัญกับสัมพันธภาพเหล่านี้ด้วย แล้วชีวิตเราจึงจะพบกับความสุขที่แท้จริง เจริญพร